เล็กเมืองเล็กๆสาม
แต่แต่ยุคยุพราชนี่คือของรัฐเนาะ
เวลาของเรา
เออแล้วก็
แต่
แต่เพื่อนของลินอีกคนนึงอะไปสารสารเขาสอบติดแล้วแต่สารสารมันเอกชนไง
เออ
ยังไงมันก็ติดไง
อืม
หนูก็เลยอยากให้ลูกไปลูกลองลองไปสอบ
ลองลองไปสอบดู
พูดถึงว่า เด็กเราเราจะไปอยู่กับใครอ่ะ
กินนองเหรอโรงเรียนกินนองเหรอ
ก็อยู่กับหนูแหละหนูดูแลได้
ไม่อยู่คงเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรเขาอยู่
ทำไมเราก็ไปอยู่ด้วยใช่ไหมอ๋อ
ใช่
อ๋อ
อันนั้นอาจจะเข้าใจละแล้วเรามีบ้านอยู่นั่นเอออาปาเคย
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
เอาขายไปแล้วเหรอ
อยู่เพชรเพชรบุรีน่ะ
อืม
ก็ไม่ถึงว่าเราก็ต้องไปเช่าอยู่
ก็ก็ก็เราสอบติดกันเนาะ
ซื้อก็ได้
อืมเอา
เราซื้อ
เพราะหนูมีความรู้สึกค่าของชีพอะไรก็พอกับน่านนะ
ทีละอย่างก่อน
อืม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 
แถมถูกกว่าน่านนะถ้ารู้แหล่งอะ
ดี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 
หนูแค่
ดีใจนะ
ไม่หนูแค่แบบว่า คือสิ่งที่ให้ได้คือการศึกษาไงเห็นลูกชอบวิทย์แต่ถ้าสมมติโรงเรียนเมืองเล็กมันก็ไม่ใช่ว่าดีนะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่า เขาจะไม่โตขึ้นไงแล้วเดี๋ยวนี้มันไปไวมาก
อ๋อใช่แข่งขันกันโอ้
หลาน หลาน
ย
ผมก็ติดเรียนที่แพร่นะจบม หก ก็ติด หมอมชนะ เพียงแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้นะความรู้ใน Google มันมีหมด
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าเด็กเราอยาก
ก็นั่นแหละเหตุเหตุเหตุผล
อ่า
ไม่ไม่ลองไปไปสอบ
ที่ไปเมืองใหญ่มันจะได้ active
อ๋อ
เทียบมงฟอร์ดดูสิมงฟอร์ดสอบ
เขาปิดกันหมดแล้วนี่เหลือสนามสอบสุดท้ายแล้ว
ดีแล้วเหรออ๋อ
แต่บองฟอร์ดนี่เอาเงินเยอะนะ
ตอนแรกหนูให้สอบบหนึ่ง
เงินนะมงฟอร์ดนี่เงิน
บองฟอร์ด เอาเงินเยอะ เอาใบเอาเงินใต้โต๊ะอะ
ถ้าเงินใต้โต๊ะไม่เอาหนูว่ามันไม่ได้หนู
ไม่
ต้องความสามารถ
ก็จบเขียนมาถ้าเงินใต้โต๊ะหนูว่าเด็กต้องได้ด้วยความสามารถถ้าเงินใต้โต๊ะหนูมีความรู้สึกว่า ยังไม่